สีแรกให้ดูนะคะ ก็คือสี The Moon เห็นกันไหมนี่จะเป็นสี The Moon นะคะสกรีนลายแบบนี้นะ จะเป็นเบอร์ 02 นะคะทาให้ดูก่อน เราก็หมุนมาพอประมาณนะทุกคน โอเคทาเลย เนื้อเขานุ่มมากนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดทนอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่าเหมาะสำหรับสาวปากแห้งอย่างเรามากนะคะ จากปากที่แบบตกร่องเป็นขุย ชอบดึงปากแบบเนี้ย คือปากแบบเหมือนคนขาดน้ำมาแบบ7 วันอะไรเงี้ยค่ะ แบบปากแบบลอกเป็นขุยเป็นแผ่นมากเลย แล้วพอได้ตัวเนี้ยมา เอ้ยมันช่วยชีวิตนะเนี่ย อันนี้คือหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ เฮ้ยทุกคนใครปากแตกอ่ะ ปิ๊กแนะนำมากเลย เหลือแล้วก็หมุนเก็บได้เลยนะคะหมุนเก็บ อ่ะ นี่คือเบอร์ 02 สีเหมือนปากเลย น่ารักมาก อ่ะ เกลี่ยน้องหน่อย นี่นะคะ นี่ก็คือสี เกลี่ยแล้ว น่ารัก นี่ เหมือนลิปมันเลยทุกคน ลิปมันออกสี ทุกคนสีต่อไปนะคะ สีนี้ทาทับเลย สีสตาร์นะคะ เบอร์ 03 นี่ทาในปาก หมุนขึ้นมาพอประมาณนะทุกคน สีนี้ก็น่ารัก มันเป็นชมพูแดงนะคะ ออกชมพูแดงๆ โอ้ยสีสวยเลยทุกคน แล้วก็กลิ่นเขาเนี่ย อ่อนมากแทบไม่ได้กลิ่นเลย ทุกคนสีเขาน่ารักมากอะไปตำนะคะสำหรับใครที่ปากแตกปากแห้งปากลอกเป็นขุยนะคะ คนที่กินน้ำน้อยๆอะเราอยากปากสุขภาพดีแบบเนี้ย เออไม่โอเคเลยนะ เห็นไหม ปากดูชุ่มชื้นขึ้นมาก ดีไปตำทุกคน ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย